สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง日常活动日常活动ก็แปลว่ากิจวัตรประจำวันค่ะ ซึ่ง日常ก็แปลว่ารายวันหรือว่าประจำวัน 活动ก็คือ activity หรือว่ากิจกรรมนะคะ ซึ่งเรายกมาทั้งหมด สี่สิบ อย่างเลยค่ะ เราจะแบ่งเป็น สอง part นะคะ part ที่ หนึ่ง ยี่สิบ แล้วก็ part ที่ สอง ยี่สิบ ค่ะ เรามาเริ่มต้น part ที่ หนึ่ง กันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง 起床起床แปลว่าตื่นนอน ฉี่ก็คือฉี่หลายที่แปลว่าลุกขึ้น ฉวงก็คือเตียงนอน ฉี่ฉวงก็คือลุกขึ้นจากที่นอน นั่นก็มีความหมายว่าตื่นนอน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ我早上六点起床我早上六点起床แปลว่าฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้า我แปลว่าฉัน 早上ก็คือตอนเช้า 六ก็คือหกนะคะ 六点ก็คือหกโมง起床ก็แปลว่าตื่นนอนค่ะ รวมกันนะคะ我早上六点起床ก็คือฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้า คำที่สอง洗澡洗澡แปลว่าอาบน้ำ ตัวอย่างประโยคนะคะ我刚洗完澡我刚洗完澡แปลว่าฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ我แปลว่าฉัน 刚ก็คือเพิ่งหรือว่าเพิ่งจะนะคะ洗完澡ก็คืออาบน้ำเสร็จ 完นะคะ ตามด้วยหลังกริยานะคะ จะบอกว่ากริยาตัวน้ำทำเสร็จแล้ว นั่นก็คือ洗完澡ก็คืออาบน้ำเสร็จ ประโยคนี้นะคะ我刚洗完澡ก็คือฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ คำที่สามค่ะ洗脸洗脸แปลว่าล้างหน้า 洗ก็คือล้างค่ะ เหรียญก็คือหน้าหรือว่าใบหน้า 洗脸ก็คือล้างหน้า ตัวอย่างประโยค你洗脸了吗你洗脸了吗แปลว่าคุณล้างหน้าหรือยัง你แปลว่าคุณ洗脸ก็คือล้างหน้า了吗ก็คือหรือยังค่ะ你洗脸了吗ก็แปลว่าคุณล้างหน้าหรือยัง คำที่สี่刷牙刷牙แปลว่าแปรงฟัน 刷ก็คือขัดหรือว่าแปรงนะคะ หยาก็คือหยาฉือที่แปลว่าฟัน 刷牙ก็คือแปรงฟัน ตัวอย่างประโยค他不喜欢刷牙他不喜欢刷牙แปลว่าเขาไม่ชอบแปรงฟัน 他ก็คือเขาผู้ชาย 不แปลว่าไม่喜欢แปลว่าชอบ刷牙ก็คือแปรงฟัน他不喜欢刷牙ก็คือเขาไม่ชอบแปรงฟัน คำที่ห้า 洗头洗头แปลว่าสระผม 洗ก็คือล้างค่ะ 头ก็คือ头发ที่แปลว่าผม 洗头ก็คือสระผม ตัวอย่างประโยค每天我要洗头每天我要洗头แปลว่าฉันต้องสระผมทุกวัน每天ก็คือทุกวัน我แปลว่าฉัน要ก็คือต้องค่ะ洗头ก็คือสระผม每天我要洗头ก็คือฉันต้องสระผมทุกวัน คำที่หก上厕所上厕所แปลว่าเข้าห้องน้ำ厕所ก็คือห้องน้ำค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ你们先上厕所再出发你们先上厕所再出发แปลว่า พวกคุณเข้าห้องน้ำก่อนค่อยออกเดินทาง你们ก็คือพวกคุณนะคะ先จุดจุดจุด再จุดจุดจุดนะคะ ในโครงสร้างนี้ก็จะแปลว่าจุดจุดจุดก่อนค่อยจุดจุดจุดนะคะ ในที่นี้ก็คือ先上厕所上厕所ก็คือเข้าห้องน้ำค่ะ再จุดจุดจุดก็คือ再出发出发แปลว่าออกเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้你们先上厕所再出发ก็คือ พวกคุณเข้าห้องน้ำก่อน ค่อยออกเดินทางค่ะ ต่อมานะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็จะไปทำธุระสองอย่างก็คือเสี่ยวเปี้ยนเสี่ยวเปี้ยนแปลว่าปัสสาวะค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ你小便好了吗你小便好了吗แปลว่า คุณปัสสาวะเสร็จหรือยัง你ก็คือคุณค่ะเสี่ยวเปี้ยนก็คือปัสสาวะหรือว่าฉี่นั่นเอง好了吗ก็คือเสร็จหรือยัง你小便好了吗ก็คือคุณปัสสาวะเสร็จหรือยัง ต่อมานะคะก็คือ大便大便ก็คืออุจจาระ ตัวอย่างประโยค今天我还没大便今天我还没大便แปลว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้อุจจาระเลย今天ก็คือวันนี้ค่ะ我แปลว่าฉัน还没ก็คือยังไม่大便ก็คืออุจจาระหรือว่าอึนั่นเอง今天我还没大便ก็คือ วันนี้ฉันยังไม่ได้อุจจาระเลย คำที่เจ็ด打扮打扮แปลว่าแต่งตัว ตัวอย่างประโยค我没有时间打扮我没有时间打扮แปลว่าฉันไม่มีเวลาแต่งตัว我แปลว่าฉัน没有ก็คือไม่มี时间แปลว่าเวลา打扮แปลว่าแต่งตัว我没有时间打扮ก็คือฉันไม่มีเวลาแต่งตัว คำที่แปด化妆化妆แปลว่าแต่งหน้า ตัวอย่างประโยค年轻人喜欢化妆年轻人喜欢化妆แปลว่าวัยรุ่นชอบแต่งหน้า年轻人ก็คือวัยรุ่นค่ะ喜欢แปลว่าชอบ化妆ก็คือแต่งหน้า年轻人喜欢化妆ก็คือวัยรุ่นชอบแต่งหน้า คำที่เก้า梳头发梳头发แปลว่าหวีผมซูก็คือหวีค่ะ头发ก็แปลว่าผม梳头发ก็คือหวีผม ตัวอย่างประโยค我小时候都是妈妈帮我梳头发我小时候都是妈妈帮我梳头发แปลว่าตอนเด็กๆแม่จะช่วยหวีผมให้ฉัน我แปลว่าฉัน小时候ก็คือตอนเด็กๆนะคะ妈妈แปลว่าแม่ปางก็คือช่วยหรือว่าช่วยเหลือนะคะซูโถฝาก็คือหวีผมค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้我小时候都是妈妈帮我梳头发ก็คือตอนเด็กๆแม่จะช่วยหวีผมให้ฉัน คำที่สิบ吃饭吃饭แปลว่าทานอาหาร吃ก็แปลว่ากิน饭ก็คืออาหารค่ะ吃饭ก็คือทานอาหารหรือว่ากินอาหารนั่นเอง ตัวอย่างประโยค你吃饭了吗你吃饭了吗แปลว่าคุณทานอาหารหรือยัง你ก็คือคุณ吃饭ก็คือทานอาหารค่ะ了吗ก็คือหรือยัง你吃饭了吗ก็คือคุณทานอาหารหรือยัง ต่อมาเรามาดูกันนะคะ吃早饭吃早饭ก็คือทานอาหารเช้า吃午饭吃午饭ก็คือทานอาหารกลางวัน吃晚饭吃晚饭ก็คือทานอาหารเย็นค่ะ ต่อมา สิบเอ็ด喝咖啡喝咖啡แปลว่าดื่มกาแฟ喝แปลว่าดื่มคาเฟ่ก็แปลว่ากาแฟ喝咖啡ก็คือดื่มกาแฟค่ะ ตัวอย่างประโยค我每天要喝咖啡我每天要喝咖啡แปลว่าฉันต้องดื่มกาแฟทุกวัน我ก็คือฉัน每天ก็คือทุกวัน要ก็คือต้อง喝แปลว่าดื่มคาเฟ่ก็คือกาแฟ我每天要喝咖啡ก็คือฉันต้องดื่มกาแฟทุกวัน สิบสอง学习学习แปลว่าเรียน ตัวอย่างประโยค你要努力学习你要努力学习แปลว่าคุณต้องขยันเรียน你ก็คือคุณค่ะ要ก็คือต้อง努力ก็แปลว่าขยัน学习ก็แปลว่าเรียน你要努力学习ก็คือคุณต้องขยันเรียน ดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ上课上课ก็คือเข้าเรียนค่ะ แล้วก็下课下课ก็คือเลิกเรียน สิบสาม 工作工作แปลว่าทำงาน ตัวอย่างประโยค妈妈在医院工作妈妈在医院工作แปลว่า แม่ทำงานที่โรงพยาบาล 妈妈แปลว่าแม่นะคะ 医院ก็คือโรงพยาบาล 工作ก็แปลว่าทำงาน 妈妈在医院工作ก็คือแม่ทำงานที่โรงพยาบาล เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานนะคะ上班上班ก็แปลว่าเข้างาน下班下班ก็แปลว่าเลิกงาน加班加班แปลว่าทำงานล่วงเวลาหรือว่าทำ โอ ที ค่ะ เจียแปลว่าบวกหรือว่าแปลว่าเพิ่ม เจียปานก็คือทำงานล่วงเวลา คำที่สิบสี่看电视看电视แปลว่าดูโทรทัศน์ 看ก็คือดูหรือว่ามอง 电视ก็คือโทรทัศน์หรือว่าทีวีนะคะ看电视ก็คือดูโทรทัศน์ ตัวอย่างประโยค我先洗澡再看电视我先洗澡再看电视แปลว่าฉันอาบน้ำก่อนค่อยดูโทรทัศน์我แปลว่าฉันค่ะ โครงสร้างเซียนจุดจุดจุดใจจุดจุดจุดก็คือจุดจุดจุดก่อนค่อยจุดจุดจุดนะคะ ในที่นี้ก็คือเซียนสีจ๋าวก็คืออาบน้ำก่อนนะคะ在看电视看电视ก็คือดูโทรทัศน์ค่ะ在看电视ก็คือค่อยดูโทรทัศน์ เพราะฉะนั้น我先洗澡再看电视ก็คือฉันอาบน้ำก่อนค่อยดูโทรทัศน์ คำที่สิบห้า看新闻看新闻แปลว่าดูข่าวค่ะ 看ก็คือดูหรือว่ามอง新闻แปลว่าข่าว看新闻ก็คือดูข่าว ตัวอย่างประโยค每天早上爸爸要看新闻每天早上爸爸要看新闻แปลว่าทุกวันตอนเช้า พ่อต้องดูข่าว每天ก็คือทุกวันค่ะ早上ก็คือตอนเช้า ป้าป่าแปลว่าพ่อ要ก็คือต้อง看新闻ก็คือดูข่าว เพราะฉะนั้น每天早上爸爸要看新闻ก็คือทุกวันตอนเช้าพ่อต้องดูข่าว สิบหก看电影看电影แปลว่าดูหนัง 看แปลว่าดูหรือว่าแปลว่ามอง 电影ก็คือหนังหรือว่าภาพยนตร์ค่ะ看电影ก็คือดูหนังหรือว่าดูภาพยนตร์ ตัวอย่างประโยค明天我们一起去看电影好吗明天我们一起去看电影好吗แปลว่า พรุ่งนี้พวกเราไปดูหนังด้วยกันดีไหม明天ก็คือพรุ่งนี้ค่ะ我们ก็คือพวกเรา一起去ก็คือไปด้วยกันนะคะ看电影ก็คือดูหนังค่ะ好吗ก็คือดีไหม明天我们一起去看电影好吗แปลว่า พรุ่งนี้พวกเราไปดูหนังด้วยกันดีไหม สิบเจ็ด看书看书แปลว่าอ่านหนังสือค่ะ 看ก็คือดูหรือว่าแปลว่ามอง 书แปลว่าหนังสือ 看书ก็คืออ่านหนังสือ ตัวอย่างประโยค哥哥正在看书哥哥正在看书แปลว่าพี่ชายกำลังอ่านหนังสือ哥哥ก็คือพี่ชายค่ะ正在ก็คือกำลัง看书ก็คืออ่านหนังสือ哥哥正在看书ก็คือพี่ชายกำลังอ่านหนังสือ ต่อมา สิบแปด听音乐听音乐แปลว่าฟังเพลง 听ก็คือฟังค่ะ 音乐แปลว่าเพลง听音乐ก็คือฟังเพลง ตัวอย่างประโยค你喜欢听什么音乐你喜欢听什么音乐แปลว่า คุณชอบฟังเพลงอะไร你ก็คือคุณค่ะ喜欢ก็คือชอบ听音乐ก็คือฟังเพลง什么แปลว่าอะไรนะคะ你喜欢听什么音乐ก็คือ คุณชอบฟังเพลงอะไร สิบเก้า唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงค่ะ唱ก็คือร้อง歌แปลว่าเพลง唱歌ก็คือร้องเพลง ตัวอย่างประโยคนะคะ小宁唱歌很好听小宁唱歌很好听แปลว่าเสี่ยวหนิงร้องเพลงเพราะมากเสี่ยวหนิงเป็นชื่อคนนะคะ唱歌ก็คือร้องเพลงค่ะ很แปลว่ามาก好听แปลว่าเพราะหรือว่าไพเราะค่ะเสี่ยวหนิง唱歌很好听ก็คือเสี่ยวหนิงร้องเพลงเพราะมาก ต่อมา ยี่สิบ上网上网แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างประโยค他上网查资料他上网查资料แปลว่าเธอเข้าอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล她ก็คือเธอค่ะ หรือว่าเขาผู้หญิง 上网ก็คือเข้าอินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ต 查แปลว่าค้นหาค่ะ资料ก็แปลว่าข้อมูล他上网查资料แปลว่าเธอเข้าอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล วันนี้นะคะก็จบสำหรับ part ที่หนึ่งสำหรับกิจวัตรประจำวันแล้วค่ะ谢谢大家观看视频ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเรามาต่อกัน part ที่สองค่ะ